Happy birthday
บายูหน่อยบายูหน่อย
ไหนๆเขาก็เล้าแล้วเนาะ
ไหลแล้วสมองไหลแล้วสาวาย
โอ้
โอ้
ผม
วันนี้เป็นวันเกิดพี่เอสเอ้ยเป็นวันเกิดใช่ไหมครับ
ถูกนะ
วันเกิดเลยครับวันเกิดพี่เอสอายุ เท่าไหร่ไม่บอกดีกว่า
ง่ายๆไม่น่าจะสังเกตมาก
เริ่มกัน อยากให้วิลเลียมเป็นตัวแทนพวกเราอวยพรพี่เอสหน่อย
อวยพรอวยพรอวยพร
ก็ รู้สึกว่า ดีใจที่มีพี่เป็น partner มากๆแล้วก็ ไม่เคยไม่มีความสุขเลยเวลาทำงานกับพี่อะไรเงี้ย
อุ้ยเราจะร้องไห้
แล้วก็รู้สึกว่า เราเดินทางด้วยกันมาเยอะมากแบบ เราเจอหลายๆอย่างด้วยกันไม่รู้ว่า คือมันเจอจนแบบเราเข็ดไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็
เดี๋ยวเค้กเค็ม
เขาซึ้งกันอยู่
เราเคยคิดว่า สักวันหนึ่งเราจะได้ขึ้น LL ด้วยกันขึ้นคอนเสิร์ตคู่ด้วยกันแล้วก็วันนี้ก็มาถึงแล้วเราได้มีคนรักเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่มีพี่เข้ามาในชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรเงี้ย ผมสามารถ ผมไม่เคยทนดมตดใครได้นานเท่าพี่เลย
ครับ
มึงจริงปะเนี่ย เออแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงพี่
กิจวัตรประจำวันคือตดให้กันดม
เพราะพี่เอสชอบตดออกมาให้คนอื่นดม
ไอ้โฟร์
จริงๆพูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆอย่าผมก็ไม่เกี่ยว
แหม ก็ เริ่มก่อน
ก็นั่นแหละผม อยากให้พี่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมาก
อ่า
แล้วก็ ไม่ต้องปากแข็งว่าพี่ชอบผมนะไม่ต้องปากแข็ง
So cute.
So cute
Yeah.
หลงตัวเองชิบเป่งเลย
ไปหมดแล้ว
so cute so cute เมื่อกี้คุณได้ยินไหมผมอะ
ก็ขอ ให้ใช้ชีวิต อายุ24อย่างมีความสุขแล้วก็เดี๋ยวขอวันเกิดเดี๋ยวผมเอาให้พรุ่งนี้นะครับ มาถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยกัน
มา พี่เอสยืนกลางเลยพี่เอสยืนกลางเลยวันนี้วันเกิดพี่เอส
เอาหอมเลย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 
โอ๊ต
หอมเลย หอมเลย
ไอ้โฟร์เสื้อเปื้อนเค้กหมดแล้ว
เอา
เอา
ภูวินแกล้งภูวินนิสัยไม่ดี มาถ่ายรูปดีกว่า
มาถ่ายรูปกันดีกว่าเด็กๆมาครับ
มาถ่ายรูปดีกว่า
วุ่นวายจังเลย
มันสนามเด็กเล่นเลย
อันนี้คือวันเกิดพี่เอสแต่เอาไปลง IG โฟร์เนาะ
เอาได้ เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดแชร์ด้วย
นี่แหละครับ GMMTV บันเทิงเหลือเกิน
ทั้งหมดขยับซ้ายตัวใช่ไหมครับ โอเคครับ
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ยเราเริ่มวินเทจแล้วเหรอเนี่ย
อันข้างบนใช่ไหมครับ โอเคครับ โหยเงียบมาก วิดีโอนะวิดีโอ ทุกคนขอเสียงด้วย
โอเค
วิดีโอตะกี้ลงไอจีโฟ อีกทีนะฮะยัง
อ๋อ
อีกทีหนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่ง อันนี้วิดีโอใช่ไหมครับ โอเคครับผม3 2 1เย้
งดงาม วิน
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ยสองคนนั้นอะไรอ่ะมันยังไง เฮ้ยวัยรุ่นกับวินเทจอย่าเพิ่งตีกัน โอเค ไหนเจ้าของวันเกิดพูดส่ง part ต่อไปหน่อยได้ไหมครับผม
โอ้โห
ได้เลยก็จริงๆเมื่อกี้โหซีนเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ครับ
เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่เกิดมาขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ เรามาถึง part สุดท้ายของคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเพลงที่เข้ากับธีมคอนเสิร์ตเราที่สุด นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนสนุกไปพร้อมกันในช่วงสุดท้ายนะครับ
Yeah.
เย้